ส่วนเหตุแผ่นดินไหวที่เมืองมันดาเลย์ประเทศเมียนมาก็ทำให้มียอดผู้เสียชีวิตกว่า สามพัน คนแล้วในขณะนี้การช่วยเหลือต่างๆจากประเทศต่างๆเองนะคะก็ดำเนินการอย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกับในส่วนของประเทศไทยค่ะล่าสุดนะคะทางกระทรวงสาธารณสุขของไทยเองมีการจะส่งทีมปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์นะคะรวมถึงสาธารณสุขในภาวะภัยพิบัตินะคะหรือว่า
ใช่
Thailand ที เอ็ม ที ค่ะพร้อมทีมสนับสนุนภารกิจชุดที่สองค่ะออกเดินทางไปช่วยผู้ประสบภัยแผ่นดินไหวที่เมียนมาค่ะ โดยนายแพทย์โอภาสการกวินพงศ์ปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะคะได้มอบหมายให้นายแพทย์อุดมอัศวุฒิมางกุล สาธารณสุขนิเทศเขตสุขภาพที่สี่นายแพทย์ทรงคุณวุฒิกระทรวงสาธารณสุขค่ะและคณะผู้บริหารร่วมส่งทีมปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์และสาธารณสุขในภาวะภัยพิบัติก็คือ Thailand อี เอ็ม ที ประเภทไทวันชุดสองพร้อมทีมสนับสนุนภารกิจเดินทางไปช่วยเหลือด้านการแพทย์และสาธารณสุขกรณีแผ่นดินไหวที่เมืองมันดาเลย์ประเทศเมียนมานะคะด้วยเครื่องบินของทางกองทัพอากาศค่ะ
ซึ่งทั้งหมดนั้นเป็นชุดปฏิบัติการที่มีศักยภาพค่ะสามารถช่วยเหลือผู้ประสบภัยแล้วก็ดำรงอยู่ได้ด้วยตนเองในสถานการณ์สาธารณภัยมีจำนวนทีมทั้งหมด ยี่สิบห้า คนค่ะมีทั้งแพทย์พยาบาลนักปฏิบัติการฉุกเฉินทางการแพทย์เภสัชกรเจ้าหน้าที่สายสนับสนุนจากทั้งโรงพยาบาลสังกัดกรมการแพทย์แล้วก็สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขด้วยค่ะ
นอกจากนี้ก็จะมีเจ้าหน้าที่จากกรมควบคุมโรคนะคะที่เขาเข้าไปช่วยดูแลงานควบคุมโรคระบาด กรมอนามัยค่ะที่จะเข้าไปดูงานด้านสุขอนามัยแล้วก็ระบบน้ำดื่มรวมถึงพนักงานฉุกเฉินการแพทย์ของมูลนิธิร่วมกตัญญูจะเดินทางไปด้วยนะคะขณะที่สถานการณ์แผ่นดินไหวในเมียนมาเนี่ยยังพบ after shock ค่ะขนาด สามถึงห้า ค่ะแต่ไม่ส่งผลต่อการทำงานของทีมแพทย์ไทยทุกคนในพื้นที่ยังปลอดภัยดีนะคะสำหรับการจะส่งทีมแพทย์ของไทยในครั้งนี้รวมทั้งหมด สี่ ทีมค่ะระยะเวลาการทำงานก็คือ สี่ สัปดาห์ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ เก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็จะทำงานร่วมกับกองบัญชาการกองทัพไทยซึ่งมีการตั้งฐานปฏิบัติการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่เตรียมยาแล้วก็เวชภัณฑ์ต่างๆค่ะสามารถสั่งจ่ายให้กับผู้ป่วยอยู่ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์ด้วยกันค่ะ